อันที่หนึ่งเนี่ยเขาขาย
อันนี้ยังไม่ได้ขายจ้ะ
ฟังให้ดี อันเนี้ย
มาด้วยกันครับ
อันนี้ที่ของ
คุณพ่อชื่อรุ่งโรจน์ธนากร
ที่ของเธอ
ธนากรพรสวัสดิ์
พรสวัสดิ์เจ้าค่ะ
ที่ของน้องชาย
จะมาสื่อถึงคุณพ่อที่เสียไป
ติดกัน ของเธอขายไปแล้ว ขายให้ใครอ่ะ
สื่อถึงพ่อที่เสียไปใช่ไหมเล่า
ก็บ้านตรงข้ามแล้ว
ใช่ครับ
ชื่ออะไรกันเล่าหนา
ที่นี่หายไปใช่ไหม หายไปฝั่งนี้หรือหายไปฝั่งนู้น
นายติ้วกวนแซ่บางครับ
อันนี้ก็ไปตามมาฝั่งนี้ดิ
นายอะไรกันครับ
นายติ้วกวนแซ่บาง
ไป
ติ้วกวนใช่ไหมเอ่ย
คือ
ใช่ครับ
ทรัพย์สินน่ะเขาต้องมาดูแลไม่มีใครมาดูแลให้
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
ประมาณ50กว่าครับ
ฮะ
ตายไปกี่ปีแล้วค่ะ
ก็ตอนนี้เจ้าของเราต้องกลับมาดูแล
38ปี
ตายด้วยโรคอะไรเล่า
ไม่นั้นก็ปล่อยทิ้งไปเลย
34ตายด้วยโรคเบาหวานความดันตับ
ก็ไม่มาดูแลไง
ทำอาชีพอะไรหนอ
หัวใจโต
ก็นั่นไงเขาไม่สนใจไงว่าไหนเป็นของเขาแล้ว
เป็นเมื่อก่อนเป็นหลงจูไม้
ทำบุญบ้างไหมเล่าครา
ตัวเองก็ไม่มีปัญญาดูแลก็ควรจะขายไปซะ
ผม คิดว่าคงไม่ได้ทำ
ซื้อก็ให้เขาซื้อไป
ทำบุญแค่ศาลเจ้า
ดื่มสุราบ้างไหมกันเล่าเอ่ย
น่าจะดื่มครับ
การพนันยุ่งเลยด้วยไหมหนา
เล่นไพ่ครับ
ถึงแม้ว่ามองเห็นนั่นแหละครับ
น้องเธอก็คงจะต้อง
ดวงวิญญาณหนายังลำบากอยู่นั่นเอ่ย
มีงานต้องทำเพราะว่าเป็นเจ้าของสมบัติแล้วไม่ดูแลไง
ด้วยวิบากกรรมนั่นแหละศีลห้าแท้ไม่ครบด้วยนั่นนะ
คือเราเป็นเจ้าของสมบัติแล้วเราดูแลยังกลับมาได้
สวดมนต์ก็ไม่ทำแหละครับวาจาหนาก็มุสาด้วยนั่นเอ่ยเข็นฆ่าสัตว์ก็ด้วยนั่นแหละเจ้า
ก็ไม่ได้ของเขยอะไรก็รู้อยู่แล้วไงเขาเอาไปขายแล้วไง
ยังอยู่ในนรกนั่นแหละ
แล้วต้องแก้ยังไงครับ
เอาไงจะไม่ได้จะไปโกงเขา
เจ้าจะช่วยเขาไหมเล่าถ้ารู้เช่นนี้
เจ้าของเราต้องกลับมาดูแล
ตั้งใจมาโดยตรง
เอ่ย
ต้องกลับมาดูแลให้
เลยครับ
ถ้าเช่นนั้นเลยรักษาศีลได้ไหมเล่าหนา
เต็มที่
รักษาศีลด้วยครับ
เท่าไหร่ก็ตามแต่
ศีลแปดค่ะ
ครับ
ว่าตอนนี้ปัญหาคือว่าคนซื้อเนี่ย
ถ้าเช่นนั้นเจ้าบวชรักษาศีลแหละครา
เขามีระบุไว้ว่า20 ไร่แต่ของจริงมีแค่ 10 ไร่เขาต้องไม่ยอม
60 วันหนาได้ไหมกันเล่าเอ่ย
ได้ครับ น้อมรับครับ
ถ้าเช่นนั้นให้เจ้าทำเช่นนี้นำบายศรีเป็นตัวแทนขอขมาต่อพระรัตนตรัยเอ่ย
ก็นั่นไง ก็คนซื้อก็ต้องไม่ยอมไง
ชุดขาวหนึ่งชุดด้วยนั่นแหละ ผ้าไตรให้หนึ่งชุดด้วยนั่นหนาสังฆทานหนึ่งชุดด้วยนั่นคราหนังสือสวดมนต์หนาได้ด้วยนั่นแหละเอ่ย
ตอนนี้คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยไปฟ้องเอา
ปล่อยสัตว์ให้หน่อยสัก20 ตัวแ
ไปฟ้อง
ได้
ค่นี้ก็ทำได้ไหมเล่าค่ะ
ไปเรียกกรมที่ดินมาบอกว่าโฉนดฉันเป็นแค่นี้แล้วฉันเหลือแค่นี้
ได้มาได้เลยครับน้อมรับทำได้เลยครับ
เพราะนั้นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินต้องไป
พ่อจะเริ่มบวชเมื่อไหร่คะ
วันนี้จะไป
ฟ้องคนนี้ออกไปแล้วก็ไปปักหมุดไว้ว่านี่เป็นของเรา
แจกของพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ได้เลยครับ
เริ่มบวชพรุ่งนี้เจ้าค่ะ
คือ
พรุ่งนี้ค่ะ
แต่
มันเป็นทรัพย์สินของเราไม่มี
อ๋อมะรืน
ปลืน
ใครดูแลให้เรานอกจากเราต้องดูแลเอง
แล้วเอาภรรยามาช่วยได้ไหมครับ
บวชให้พ่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เข้าใจ
จะแบ่งกันใช่ไหมหนา
แต่ว่าเมืองโลกใบนี้มันไว้ใจใครไม่ได้หรอก
ใช่ครับ อาจจะเพิ่มวันให้60วันเป็น 70วันคนละ 30
คุณไม่ไปอยู่เนี่ยนะ 10 ปีนี้เขาก็ครอบครองปรปักษ์แล้ว
ก็ได้นั่นแหละครับ
คุณไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของด้วย
ตั้งใจส่งให้ดวงวิญญาณไปเกิดนะเอ่ย
เหมือนล้อมรั้วไม่สนใจหรอกมันก็เข้าไปอยู่แล้วมันก็บอกมาอยู่10
ครับ
ปีแล้ว
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมที่จะต้องให้
แต่พื้นแผ่นดินไทยเนี่ย
ทำเพิ่มไหมครับ
ถ้าใครก็ตามเข้าไปอยู่นะแล้วไม่มีใครมาไล่ออกนะไม่มีใครเซ็นสัญญานะ
เท่าที่แลและเห็นเท่านี้เอ่ย
คนที่อยู่นั่นน่ะแล้วมีหลักฐานว่าอยู่นะ
ตั้งใจเลยรักษาศีลนั่นเถิดหนา
ได้เป็นเจ้าของเลย
ทำให้เขาได้หลุดจากกองทุกข์เถิดครา
ตามหลักกฎหมายครอบครองปรปักษ์เธอ
เขาจะได้มีชีวิตใหม่หนาเจ้าก็จะได้ดีด้วยนั่นเอ่ย
ครับและอาหารคาวหวานต้อง
สุดแต่เจ้าจะทำกันเถิด รู้ว่าเกิดผลประโยชน์นั่นแหละนะทำได้แค่ไหนก็ทำเถิดครา
โรคอะไร เธอมีเรื่องเด็กมีจำเด็กก็เปล่า
ตั้งใจหนาภาวนานั่นที่สุดแล้วเอ่ย
เพราะนั่นแหละเธอก็ไปเข้า
ครับ
อาหารก็ตามแต่พ่ออยากทำแล้วก็
คี พรุ่งนี้ไปวัน
ครับ
แต่หนักสุดภาวนา
ไหนก็ไม่รู้ที่เขาสื่อเธอก็ไปถามว่าเด็กอยู่ในตัวเธอกี่คน
ครับผมตั้งใจมาโด ยตรงเลยครับ
ได้ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ครับผม งั้นผมกราบลาพ่อด้วยครับ
ไม่ว่าก็อย่าเพิ่งไปทำ เธอไปเธอไม่งั้นน่ะปัญหาชีวิตมัน